สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ไนน์เอ็นเตอร์เทนไนท์ไลฟ์ นะคะ แป๋วค่ะ ภัทรวีบุญประเสริฐ ข่าวแรกคืนนี้นะคะ พีพีกฤษฏ์ค่ะ เขาก็เตรียมจัดคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเองถึง สอง รอบนะคะ ในเดือนมีนาคม แฟนคลับเขาอยากจะรู้ว่าแล้วบิวกิ้นจะมาขึ้นเวทีด้วยหรือเปล่า
เอ่ยปากแบบถ่อมตัวว่าแอบกดดันไม่น้อย เพราะกลัวจะไม่มีคนมากดบัตรเนี่ยสิ นักร้องนักแสดงสุดฮอตพีพีกฤษฏ์ที่ประกาศจัดคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกกับพีพีกฤษฏ์ My Pressure Concert ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ซึ่งเจ้าตัวเล่าว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้พร้อมเสิร์ฟความสุขให้แฟนๆ แบบเต็มที่กับโชว์สุดแซ่บที่จะมีหลาย part ให้ได้ลุ้นกัน งานนี้ก็ไม่รู้ว่า part ความรักของเต้าพีพีน่ะจะมีหนุ่มบิวกิ้นมาร่วมแจมด้วยหรือเปล่าเนาะ
หาความรักเหรอคะพี่รักตัวเองมาก พี่รักน้ำรักป่ารักธรรมชาติ พี่รักพี่ๆนักข่าวทุกคน
บิวบิวกิ้นอยู่ part ไหน
ใครบอก part แฟนอ่ะ บิวกิ้นอยู่ใน part ที่พิเศษสำหรับพี่แล้วกันอ่า
ว่าคือมีบิวกิ้นคนแรกเป็นแขกรับเชิญ
อ้าวนี่คือเราเฉลยแล้วเหรอ ไม่รู้หนูไม่รู้จริงๆ คือห้าม spoil จริงๆ เขาก็ส่งกำลังใจมาเต็มที่ครับผม ก็น่ารักนะรอบนี้เหมือนแบบว่า มีพี่ๆทีมงานแบบกระซิบกระซิบมานิดนึงอะไรเงี้ย ไม่ได้บอกไม่ได้จริงๆ บอกไม่ได้จริงๆ แต่ว่ารอบนี้เขาก็น่ารักอยู่ คือความสุขในแต่ละ part อย่างเงี้ยครับผม แล้วก็พยายามเลือกมาให้ให้เหมาะกับ คือเหมือนเราอยากจะอธิบายตัวตนของพี่เองครับผ่านโชว์ต่างๆด้วยความสุขของพี่มีมีใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม บิวกิ้นก็เป็นส่วนใหญ่ในนั้นนะพาดหัวข่าวใหม่ พี่รักบิวกิ้นที่สุดในโลก
ส่วนบัตรโซน วี ไอ พี ที่ราคาพุ่งปรี๊ดถึงใบละ สองหมื่น บาท เต้าพีพีบอกว่าคุ้มแน่นอน เพราะจัดเต็ม benefit แบบจุกๆ พร้อมเสิร์ฟความฟินแบบไม่มีกั๊กอยู่แล้วละค่ะ
คือนางเป็นคนที่เวลานางคุยอะไรแล้วก็ฟังไปเรื่อยๆนางก็คุยไปเรื่อยๆนะ คุยแล้วก็ยิ้มไปยิ้มไป มีพี่รักบิวกิ้นที่สุดในโลก โอเค มาคุยเรื่องสาวๆกันต่อนะคะ BNK โฟร์ตี้เอท ค่ะ หลายๆคนก็มอง เอ้ย ช่วงนี้หมดยุคหรือเปล่า อ่ะ แล้วถ้าเขาคิดอย่างนี้ยแล้วน้องเฌอปราง ซึ่งตอนนี้เป็นผู้จัดการวง มีความคิดเห็นยังไงคะ
เพราะเดินมาด้วยกันตั้งแต่ก้าวแรกจนกระทั่งวันที่กลุ่มไอดอลหญิง BNK โฟร์ตี้เอท ขึ้นสู่จุดสูงสุด สร้างปรากฏการณ์ไปทั่วประเทศ มาวันนี้อดีตกัปตันวงอย่างเฌอปรางอารีกุล ที่ขยับไปทำหน้าที่ผู้จัดการวง จึงเข้าใจวัฏจักร แล้วก็ไม่ปฏิเสธกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่า BNK โฟร์ตี้เอท ยุคหลังๆ ไม่ปังเท่ากับรุ่นแรก แต่สาวเฌอปรางก็ยังมองเห็นศักยภาพของสมาชิกในวงที่สามารถไปต่อได้ เพียงแต่ต้องรอจังหวะหรือเพลงที่ใช่เท่านั้นค่ะ
มันก็มีวัฏจักรให้เราเห็นของแบบรุ่นพี่ แต่ว่าตอนที่มันขึ้นไปมากๆ คือเป็นสิ่งที่ตกใจมากๆ <laughs> เพราะว่าตอนที่เข้ามาวันแรก ๆ ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะไปถึงขนาดนั้น เพราะว่าเราเราเป็นรูปแบบหนึ่งที่ถ้าจะมองก็อาจจะได้ระดับหนึ่งอยู่ได้ระดับหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งแค่น้องยังอยู่ได้แค่วงยังอยู่ได้ แล้วก็ทุกคนยังอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรามาเกินฝันแล้ว ด้วยตัวน้องๆที่ ที่มี skill ปัจจุบันเนี่ยที่ก็ถือว่าเฌอนับได้ว่าเขาเก่งกว่าเฌอในวันในวันที่เป็นไอดอลมากๆนะคะ มันมี potential มากๆในการที่จะไปต่อ มีมี charisma มี skill ร้องเต้นครบครันมากๆเลย ก็ตอนนี้ก็หวังว่ามันจะมีกระแสมีเพลงมีอะไรที่ทำให้เขาได้ในสิ่งที่อาจจะคาดหวังกับ บี เอ็น เค มากกว่าเมื่อก่อน <laughs> หรือหรือพอเห็นเมื่อก่อนมันเป็นยังไงก็อยากให้มันกลับไปจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ยังเป็นกำลังใจให้แล้วก็ มันก็คงไม่ง่ายแต่ก็คงไม่ได้ยากเกินความสามารถ ถ้ามันจะไปกลับไปเหมือนเดิมไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ารู้สึกว่า พื้นที่ที่ บี เอ็น เค ตั้งใจจะเป็นก็คือพื้นที่ที่ให้เด็กสาวที่อยากมาเติบโตในฐานะไอดอลเด็กสาวที่อยากมอบความสุขให้คนอื่น เด็กสาวที่อยากหาพื้นที่ในการพัฒนาตัวเอง เขาก็ได้ทำหน้าที่นั้นจริงๆแล้วเหมือนกันค่ะ
สาวเฌอปรางยังเตรียมวางมือจากหน้าที่ผู้จัดการวง BNK48 เร็วๆนี้ เพื่อไปเรียนต่อด้านการจัดการที่ประเทศญี่ปุ่น แต่ยังไม่ฟันธงว่าเป็นช่วงไหน โดยหวังว่าจะนำความรู้มาปรับใช้ในการทำงานในอนาคตต่อไปค่ะ
มาคุยกับปุยฝ้ายณัฐพัชร์กันหน่อยนะคะ กับข่าวลือที่บอกว่าเลิกกับคุณสามีอ่ะเคลียร์มา
ทำเอาแม่ค้าน้ำพริกคนสวยปุยฝ้ายณัฐพัชร์เหวอหนักรีบหันไปถามตาลธีรวิทย์คุณสามีสุดที่รักว่าเราเลิกกันตอนไหนนะเบบีก็แหมสาวปุยฝ้ายเล่นโพสต์ร่ายยาวรีวิวชีวิตปี หกเจ็ด ทำนองว่า เรื่องของความสัมพันธ์บางคนก็สิ้นสุดการเดินทางในปีนี้ เราไม่คิดเสียดายหรือว่าเสียใจอะไรทั้งสิ้น เพราะทบทวนแล้วว่าขณะที่ยังมีกันได้ทำทุกสิ่งที่เราทำอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วขาเผือกนะก็เลยตีความว่าชีวิตคู่สามปีกว่ากับคุณสาส่อเขาเตียงหักแล้วล่ะสิ
ปิดโรงงานอ่ะไม่ค่อยงงหรอกเพราะมันมีคอนเทนต์หยุดทำน้ำพริกเดิมแต่ว่าไอ้เลิกกับสามีมันเกิดขึ้นได้ยังไงวะบอกเออฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเฮ้ยอะไรเนี่ยเมื่อกี้อยู่ตรงนู้นนี่มาอยู่ตรงนี้เอ่อเมื่อกี้ก็มีข่าวว่าจ้างสามีตัวเองมายืนเพื่อให้ดูปกติ เห็นไหมพอไม่มายืนเขาก็คิดว่าเลิกกันแล้ว เออมันต้องยืนข้างกัน
ความรักแฮปปี้ขาเตียงแข็งแรง ไม่รู้ว่าแผนผลิตทายาทที่วางไว้ในปีนี้จะพร้อมเดินหน้าต่อหรือยังเนี่ย
เบบีคิดว่าปีนี้ต้องได้แล้วเพราะว่าอายุมากนะคะก็ น่าจะประมาณไปปลายปีที่ที่คุยกันเอาไว้ใช่แต่ตัวส่วนตัวยังไม่ได้เก็บไข่ไม่ได้ฝากไข่เลย
ทันไหมคะ
เอ่อหมอบอกว่าไม่ค่อยจะทัน ก็มีการไปดูดวงดูดวงไว้ว่าแบบเอออยากให้ลูกคลอดช่วงไหนอะไรยังไงอ่ะก็ก็เริ่มจริงจังแล้วปกติก็ไม่ค่อยถามเรื่องลูกไม่เคยขอลูก
อ่ะแล้วหมอดูว่าไงบ้าง
หมอดูบอกว่าต้องคลอด ตั้งแต่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมปีหน้า ระบุวันเลยอะเราก็เอาเราถ้าลูกจะออกเราต้องขมิบอย่างเงี้ยเหรอหรือเปล่าเออเราก็เลยต้องปรึกษาคุณหมอเลยว่าเออถ้าสมมุติอยากให้ลูกคลอดช่วงนี้ เราต้องแบบให้เขาแบบฝังตัวอ่อนตอนไหนอะไรเงี้ยแล้วเมื่อก่อนเนี่ยที่ช้าด้วยเพราะพี่ตามเขาไม่เอาวิวิธีการทางวิทย์ เลยเพราะเขามองว่า พ่อสมัยพ่อแม่เราก็ไม่ได้มีเทคโนโลยีทำไมเขายังมีลูกกันได้
เขาจะโชว์ความฟิตปัง
เออก็น่าจะอย่างงั้นเออเขาก็รู้สึกว่า อะไรที่เป็นธรรมชาติดีที่สุด
ส่วนข่าวลือที่ว่าปุยฝ้ายเลิกทำธุรกิจน้ำพริกหลังยอมพักงานในวงการมากว่า ห้า ปี แม่ค้าคนสวยรีบตอบชัด ขอโทษคุณลูกค้าที่ทำให้เข้าใจผิด ยืนยันเปิดขายทั้งออนไลน์ แล้วก็ออกงานแฟร์ฉ่ำๆเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือสูตรใหม่อร่อยแซ่บกว่าเดิมจ้า
ต่อกันด้วยโบกี้ไลอ้อนนะคะ คนนี้เป็นหนึ่งในเรื่องความเซ็กซี่ แต่เห็นบอกว่าจะเพลาๆลงแล้ว มันเพราะอะไรอะคะ
กลายเป็นภาพจำสาวเสียงดีที่จะมาพร้อมลุคเซ็กซี่เสมอค่ะ สาวโบกี้ไลอ้อนที่ไม่ว่าจะคอนเสิร์ตไหนก็กระโปรงสั้นกับเสื้อเอวลอยทำเอาแฟนๆละสายตาไปไหนไม่ได้อยู่เสมอ ล่าสุดสาวโบกี้ที่ไม่อยากให้แฟนๆโฟกัสผิดจุด ต้องออกมาประกาศขอลดดีกรีความแซ่บเพื่อหวังเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆที่ติดตามผลงานค่ะ
คือที่ผ่านมาที่แบบเวลาโบแต่งตัวที่อาจจะเห็นว่าแบบลุคเซ็กซี่ใช่ไหมคะ จริง ๆ แล้วคือโบไม่ได้ plan ว่าโบจะต้องเซ็กซี่หรืออะไรแบบนั้นนะพอเราโตขึ้นแล้วก็เราก็ต้องแต่งตัวตามสถานการณ์ตามกาลเทศะด้วยรวมถึงแบบหลังๆมานี้ก็รู้สึกว่าแบบเออมีน้องๆติดตามเยอะด้วย จริง ๆ ก็ไม่ได้บอกว่าเลิกโป๊หรืออะไรอย่างงี้นะ แต่ว่ารู้รู้สึกว่าเอออยากให้คนเห็นว่าแบบ มันอยู่ที่บทเพลง มันอยู่ที่ผลงานแบบ ไม่ใช่แค่การแต่งตัว การแต่งตัวมันอาจจะเป็นแค่หน้าปกที่ยังทำให้คนแบบว่าอยากเข้ามาดูหรือเปล่า แต่สุดท้ายไม่ว่าจะแต่งตัวแบบไหน ก็ยังทำผลงานแบบยังตั้งใจทำผลงานเหมือนเดิม มีช่วงหนึ่งอยู่ดีๆมันปลดล็อกว่า เอ้ย จริง ๆ หลังเราเป็นรอยแบบหน้าเราเป็นผื่นอะไรเงี้ยเราก็ใส่ได้ผิวเราไม่ได้แบบตรงตาม beauty standard เราก็สามารถใส่ได้ ก็เลยรู้สึกว่าเราแต่งตัวยังไงก็ได้ เมื่อเราได้ทำสิ่งที่เรารัก มันจะดูสวยขึ้นแหละ
โดยแฟนๆที่คิดถึงการกลับมาจัดคอนเสิร์ตใหญ่ของสาวโบกี้อีกครั้ง เจ้าตัวบอกว่าปีนี้หากทำเพลงและก็ดีไซน์โชว์ต่างๆ เสร็จตามเวลาที่คาดเอาไว้ แฟนๆที่รอซื้อบัตรมีลุ้นฟังเพลงเพราะๆพร้อมกันในช่วงปลายปีนี้ค่ะ
มาคุยกับกิ๊กมยุริญกันนะคะ คุณกิ๊กเขาก็บอกว่าเขาตั้งใจจะนำคำสอนที่ได้จากการปฏิบัติธรรมอะค่ะมาเป็นหลักเวลาที่จะต้องให้คำปรึกษากับเพื่อนๆ
ในทางโลกก็มีพี่อ้อยพี่ฉอดเป็นที่ปรึกษาปัญหาหัวใจ ส่วนทางธรรมเหล่าคนบันเทิงรวมถึงแฟนๆ ก็มีกิ๊กมยุริญช่วยให้คำปรึกษาชีวิต ไขข้อข้องใจด้วยหลักธรรมผ่านการไลฟ์ TikTok มากว่า หนึ่ง เดือนแล้วล่ะค่ะ โดยใช้ประสบการณ์ที่สั่งสมจากการปฏิบัติธรรมมา ยี่สิบ กว่าปี บวชชีสองรอบ ด้วยความตั้งใจให้ธรรมทานแก่ผู้ที่มีปัญหาชีวิต ไร้ที่พึ่งพาแม้ไลฟ์ของตนจะกลายเป็นแหล่งรวมของสารพัดปัญหา แต่กิ๊กก็พร้อมทำตัวเป็นถังขยะก้นรั่ว ที่รับฟังและรีบระบายออกไปไม่เก็บความทุกข์ไว้กับตัวเองค่ะ
เป็นเกียรติมากเลยค่ะ ดีใจค่ะ ถ้าเกิดว่าจะเป็น เป็นคนหนึ่งที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนๆที่มีปัญหา พี่กิ๊กรู้สึกว่าการที่เราใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์กับบุคคลอื่น คืออันนี้สิ่งที่พี่กิ๊กมาทำตรงนี้ค่ะ พี่กิ๊กได้ประโยชน์กับตนเองด้วยนะ เพราะว่าข้อธรรมอะไรที่เราบอกไป เราได้เช็คตัวเอง เราได้สอบทานตัวเอง เราได้มีโอกาสต้องอ่านมากขึ้น ฟังมากขึ้น เพื่อค้นหาข้อธรรมต่างๆมาบอกมาเล่า พี่มั่นใจว่าพลังงานดีๆของเราอะค่ะ มันส่งต่อไปได้ ไม่ว่าเราจะอยู่มุมไหนของโลก ไม่ว่าเราจะคุยกันผ่านกล้องทีวีหรือว่า ออนไลน์ พลังงานเหล่านี้เป็น vibration ที่ส่งต่อได้ เพราะมันมาจากข้างในของเรา อยากให้ธรรมทานค่ะ พี่ก็อยากทำไปจนวันหนึ่งที่แบบเกิดวันหนึ่งพี่ ไปบำเพ็ญเนกขัมมบารมีพี่จะไม่ได้ทำสิ่งเหล่านี้แล้วนะ วันนี้ในฐานะที่แบบหนึ่งพี่ยังเป็นฆราวาสอยู่ ยังเป็นกิ๊กมยุริญ ยังแบบพอมีชื่อเสียงอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ เรายังมีความรู้ในธรรมะที่เราเพิ่งไปประพฤติปฏิบัติมาอะไรเงี้ย พี่ก็รู้สึกว่าเออถ้าเราได้ทำตนเป็นประโยชน์ มันก็เป็นประโยชน์ทั้งแก่ตัวเราเองแล้วก็บุคคลอื่นนะ อย่างเงี้ยค่ะ
กิ๊กยังอัปเดตว่าตอนนี้ยังไม่มีความตั้งใจที่จะออกบวชที่ต่างประเทศ จึงมีเวลามาไขปริศนาธรรมสำหรับผู้ที่อยากฟังการพูดคุยเรื่องธรรมะกับเจ้าตัวก็สามารถไปหาฟังกันได้ใน TikTok ทุกวัน สองทุ่มตรงค่ะ
เสาร์อาทิตย์เราไม่เจอกันนะ เจอกันอีกทีวันจันทร์บนเวทีแห่งนี้ขอต้อนรับศิลปินวง Verse จะมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่นะคะ สมน้ำหน้าตัวเอง ส่วนคืนนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ